มันจะไม่มี sense of stop learning ในโลกนี้ มันเปลี่ยนเป็น sense of lifelong learning ไปแล้ว เพราะฉะนั้นพี่ว่าผู้บริหารยุคใหม่ต้องมี element อย่างเนี้ย
อาจจะไม่ใช่ความเข้าใจในระดับที่ไป implement หรือไปทำเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ develop เองได้ แต่เราจะต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีจะมีประโยชน์อะไรกับองค์กรหรือว่า strategy ของเรา
ในความคิดของพี่แล้วเนี่ยผู้นำในองค์กรรุ่นใหม่เป็นอย่างไร พี่ก็เลยสรุปออกมาเป็นหน้าตาของท่านนี้ค่ะ ท่านศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์เนี่ยประวัติศาสตร์ของแกเป็นอย่างไร นะคะประวัติศาสตร์ของแกเป็นอย่างไร จริง ๆ แล้วแกเป็นคนที่มี pain จากชีวิตในเบื้องต้นนะ คือแกเนี่ยประสบเขาเรียกอะไรคะวิกฤตการณ์ทางชีวิตที่ทำให้เหมือนกับเป็นบาดแผลอย่างหนึ่งที่ทำให้แกไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่ถูกต้องถูกขึ้น แต่ว่าแกก็ไม่ได้เอ่อเรียกว่าอะไรแกก็ยังพยายามหาช่องทางนะคะ แล้วสิ่งที่พี่คิดว่ามัน reflect กับความที่จะคุณจะต้องเป็นผู้นำในคนรุ่นใหม่คือไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใดก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่คุณรู้คือคุณจะต้องมีคือคุณจะต้อง connect to the new world ให้ได้ เพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่าเอ้ยในขณะในขณะที่แกเนี่ยเป็นพ่อมด ที่แก่ไม่รู้อยู่มาตั้งนานเท่าไหร่แต่ว่าชีวิตของแกจะต้องวนเวียนอยู่กับไอเด็กรุ่นใหม่ที่มันผ่านเข้ามาในฮอกวอตส์ของแก ซึ่งมีทั้งเด็กดีเด็กเลวเด็กใช่เด็กไม่ใช่เด็กป่วนไอตัวตึงทั้งหลายเนี่ย แต่แกก็สามารถที่จะบริหารจัดการ ต้องบริหารกับรวมทั้งต้องบริหาร อีบรรดาอาจารย์ทั้งหลายอ่ะที่มาด้วยทุกๆตอนใช่ไหมคะ ของคุณ เจ เค Rowling อ่ะที่มาด้วย agenda สารพัด agenda เลวบ้างดีบ้าง แต่สุดท้ายแกต้องพาเรือลำนี้ของแกมหาวิทยาลัยของแกเนี่ยไปให้ได้ นะคะ แล้วอันเนี้ยพี่ชูก็ต้องขอยืม ขอยืมสโลแกนของ Beyondtraining มา เพราะว่า อย่างหนึ่งจากการผ่านชีวิตในช่วงโควิดมาทำให้พี่ชูรู้ว่าบางทีบางอย่างคิดอะไรให้มันกลับมาง่ายๆเถอะ อย่าคิดอะไรมันขึ้นหิ้งฟ้าไปมากเลย เพราะว่าบางทีมันไปไม่ถึงกลับมา to back to basic วันหนึ่งพี่ชูได้คุยกับอาจารย์บีว่าเอออาจารย์บี aspiration ของอาจารย์ในการขับเคลื่อนองค์กรคืออะไรแกบอกผมอยากสร้าง คนที่เก่งคนเก่งงานและทันโลก พี่ว่าง่ายที่สุดเลย แต่เวลาเรา deep dive ลงไปในแต่ละ wording ของมันเนี่ย เก่งคนเนี่ย คือคุณอยู่ใน tier ไหนของ organization คุณต้องเก่งคนแบบไหน ไม่ใช่เก่งบริหารคน อย่างเดียว แต่คุณต้องรู้ว่าคุณจะ connect the dot connect คนที่ใช่ให้เข้ามาได้อย่างไร คุณจะ connect คนที่จะเข้ามาช่วยให้คนของคุณเก่งขึ้นอย่างไร ใช่ไหมคะ คุณจะแก้ปัญหาให้คนของคุณได้อย่างไร คุณจะใช้คนของคุณให้เป็นได้อย่างไร อันนี้คือเก่งคนในมิติของพี่ ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของการบริหาร แต่คุณต้องสามารถสอดประสานเรื่องของคนของคุณให้เต็มรูปแบบ เก่งงาน เก่งงานในที่นี้คุณบอกโอ๊ยพี่เป็นผู้บริหารไม่ต้องเก่งงาน เวลาพี่พูดถึงคำว่าเก่งงานเก่งงานที่แกต้องรับผิดชอบ เออ คุณเป็นผู้บริหารระดับไหน งานที่คุณถูกคาดหวัง คุณควรจะทำอะไร คุณอยู่ระดับผู้บริหารระดับสูง หน้าที่ของคุณคือ พาคนไปข้างหน้า ผ่านวิสัยทัศน์ของคุณ ผ่านความชัดเจน ผ่าน direction ที่คุณมี ผ่าน visionary ของคุณ คุณเป็น middle manager หรือ first line manager หน้าที่ของคุณคือถ่ายทอดวิสัยทัศน์ที่มีถอดรหัสออกมาให้กลายเป็นแผนงานที่ใช่ พาคนของคุณไป นี่คือคุณต้องเก่งงานของคุณทำงานให้ถูกที่ไอ้ที่เขาจ้างมาให้ทำอ่ะทำไอ้ที่ใช่ไอ้ที่ไม่ใช่อ่ะไม่ต้องไปทำ นะคะขณะเดียวกันคุณต้องเปิดพหูสูตรเลย หรือไม่พหูสูตรมีทุกสูตรที่คุณมีทุกช่องที่มันเปิดได้ คุณต้องเปิดให้หมด เพื่อที่จะให้คุณเท่าทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป มันจะไม่มี sense of stop learning ในโลกนี้ มันเปลี่ยนเป็น sense of lifelong learning ไปแล้ว เพราะฉะนั้นพี่ว่าผู้บริหารยุคใหม่ต้องมี element อย่างเงี้ยอยู่ในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ตรงจุดไหนก็แล้วแต่ หรือไม่ว่าคุณจะเป็น leader หรือผู้นำที่มีลูกน้องวิ่งตาม หรือคุณจะเป็น individual leader ที่คุณจะต้องทำงานกับใครก็ไม่รู้ในองค์กรก็แล้วแต่ อันนี้คือคือสิ่งที่พี่คิดว่าน่าจะเป็นบริบทของผู้นำรุ่นใหม่
ค่ะ ก็คือเก่งงานเก่งคนแล้วก็ทันโลกด้วยนะคะ มาที่คุณโอมบ้างค่ะ ในฐานะที่เป็นองค์กรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ นิยามของผู้นำในยุคนี้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ถึงจะพาองค์กรให้บรรลุเป้าหมายได้ค่ะ
ได้ครับ อันนี้ก็เหมือนเตรียมกันมา พี่ชูพูด คำสุดท้ายคือทันโลก อยากจะขยายมุมมองตรงนี้ต่ออีกนิดหนึ่งว่าคำว่าทันโลกของผู้นำยุคใหม่เนี่ย
ได้เลยค่ะ
ต้องมี character อันหนึ่ง ซึ่ง Microsoft เราเราพูดเรื่องนี้มาตลอดนะครับสำหรับองค์กรที่จะทำ Digital Transformation ว่าผู้นำและจริงๆ ทุกๆ คนในองค์กรด้วยนะครับ จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Tech Tech Technology นะครับ Tech Intensity นะครับคือจะบอกว่าองค์กรที่จะ transform ด้วย digital เนี่ย เอช อาร์ นะครับหรือว่าคนที่อยู่ในสายงานต่างๆ ซึ่งไม่ใช่ ไอ ที เนี่ยจะโยนงานทางด้าน Digital Transformation ไปไปให้ ไอ ที ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับเราจะต้องเป็น partner กับเขา นะครับ ไอ ที ไอ ที ต้องมาเป็น partner กับเรา เพราะฉะนั้นการที่เราจะ จะเป็นผู้นำหรือเป็นเป็นคนเริ่มต้น initiative ของการ transform องค์กรด้วยเทคโนโลยีได้เนี่ยตัวเราเองก็ต้องมีความเข้าใจ นะครับอาจจะไม่ใช่ความเข้าใจในระดับที่ไป implement หรือไปทำเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ develop เองได้ แต่เราจะต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีจะมีประโยชน์อะไรกับองค์กรหรือว่า strategy ของเรานะครับดังนั้นขอสรุปคำสั้นๆว่าผู้นำยุคใหม่จะต้องมี tech intensity อยู่กับตัวด้วย
ค่ะ ก็ต้องมีความเข้าใจในเทคโนโลยีนะคะ